อะ
Stream อะไรอีกเนี่ย
ทีมเอพิก
stream ลง Twitch อะนะ
เชิง Twitch แท็กซี่แท็กซี่ <laughs> ทำไมเราขี่แท็กซี่ไม่ได้วะ แท็กซี่เป็นสีแดงอ่ะ ไม่มีสองคนวะ
Ready, steady, go!
ไม่นะสองคนในบ้าเอ้ยเพื่อนหายไปไหนวะ
As one, we will be gifted with victory.
จบแล้วเพื่อนไม่มา
Introducing your champion.
I am the hunter the gods have sent.
เฮ้ยมึงเนี่ยนะเป็น hunter ที่พระเจ้าส่งมาไม่จริงไอ้เหี้ย
I will guide us to victory below. I say we land here.
กูไม่เชื่อ
Prepare for battle.
เอองั้นเหรอ
เออมันบอก I เป็น hunter วะ บอกเป็น hunter ที่ถูกส่งมาโดยพระเจ้าปะเทาเมื่อกี้ ตีแชมป์อะ
เขาคือนักล่างั้นเหรอ
Ah! Ooh, that hurt. Reloading. It's go time. Down one.
สัตว์จะหนีกูจะหนีกู
Attention. First blood.
First blood.
Firing!
RMG
Oh, no, no.
อะไร
I downed the hostile.
พวกมึงจะทำอะไรตู้
Throwing Arc Star.
นี่สองตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่งดาวอยู่
Ring countdown.
Reloading. It's go time.
กำลังชุบอยู่กำลังชุบอยู่
Scanning the area.
สวย
That's the last of them, amigos. Booyah! Reloading.
ข้างหลังมีบัตรเทาหนึ่งคนอะระวังด้วย
โอ้ย ก็บัตรทามเนี่ยที่เช็คมาเมื่อกี้
เอ้ามันวิ่งมาแล้วเหรอ
อ้าว
Taking a moment to recharge my shields.
ข้างล่างเหรอ
ข้างหลังอะ
ข้างไหนฝั่งไหนล่ะ
ตรงเนี้ย
Someone else is over there. Oh,
ไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
charging up my shields.
หนีไปแล้วดิ โดนยิง ไม่ล้มอะ
Healing. Oh, this is taking too long.
ข้างล่างลงไปดู นี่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 
Hostile spotted.
Engaging.
ล่วงหนึ่งล่วง แล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
Down that one.
Scanning the area.
Attention. The champion
มาข้างล่างเท้านะ
And your next champion is right here. That one's out for the count.
Kill leader.
Up the shotgun bolt here.
มีลูกสไนด์ด้วยข้างล่างข้างล่างสไนด์
Level 3.
You're looking at the new kill leader. What a rush. You like that?
โอ้โหยาพร้อมกล่อง
Huh? What? Gonna look for here.
เพื่อนมันกำลังวิ่งมาเพื่อนมันกำลังวิ่งมาเพื่อนมันกำลังวิ่งมา
There is a new
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Careful.
Last one's over there. It's go time.
Is close. Time presses us.
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
Taking fire.
เฮ้ยเพื่อนมันว่ะ
I downed the hostile. Hostile right here.
มันเกาะมันเกาะหมดอยู่
Reloading.
45.
Bye.
อืม
Reloading.
Fight alone and die quick. Last of that enemy squad has perished.
<laughs> That's how you do it. Faster, faster, faster!
มีเกาะว่าตรงนั้นอะ
Standard stock here. Level 2. Shield cell here. Healing my wounds.
Extended light mag here. Level 3. Charging on my shields.
เล่นอะไรอ่ะ
หืม
Warning. Ring movement in progress.
วี่เหรอ
Charging shields. Come on, come on.
อืมถือ heavy อยู่
The ring is moving for live fighters. No one is inside.
แต่ว่าจะเปลี่ยนละ
เอาเล่นอะไรอ่ะจะเล่นอะไรอ่ะ
เล่นโปละ Energy แทน
เอาดิจี้ไป
Rápido.
อย่าทิ้งลูกสไนมาดิ
ฮะก็ถือ snipe อยู่
ให้ทิ้งลูกนี่มาดิ
ฮะ
พี่
heavy ไม่มี
หมดแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ที่ใช้อยู่คือหมดแล้ว
โอ้หมดเหมือนกัน
ตัวนี้น่าจะมีอยู่มั้งฟิว
Attention. Delivering care package.
ข้างล่าง
Oh, care package. Sweet.
ไม่มีวะมีแต่ไลโม
Energy ammo here.
เมื่อกี้ข้างบน40 นัด
Evo shield here. Level 3.
I need it.
Compadres, heavy ammo here. <laughs> Hit it. Rápido, rápido!
นี่พี่รู้สึกว่าจะ แจ่มๆ <coughs> เจอโบะ
I need a shotgun bolt.
แล้วกันบอเดี๋ยวหาก่อนนะถ้าเจอเดี๋ยวตีให้
ครับ
Heavy ammo here.
ไม่พอใช้อยู่200 นัด
Must go faster!
เฮ้ย เจอกระเป๋า
Half the squads remain.
เจอกระเป๋าไม่รู้ เจอกระเป๋าก็มันทุกดี ไม่ได้ข้ามเลย
วันนี้เหรอครับ
จุกเหรอ จุกกับเทอร์โบชาร์เจอร์
อ่าเออ จุกกับเทอร์โบชาร์เจอร์
I need optics for an SMG. Shotgun bolt here.
อุ้ย
Level 1.
Tips.
หนึ่งเข้า ไป
Must go faster!
หาเขายิงแล้วว่าเถอะ
ไปดิ ไปเลยไปทางนี้ก็ได้
จำจำจำปะดำปะดา เซิร์ฟมันดียังวะเซิร์ฟญี่ปุ่นวะ อินแม่งอย่างต่ำเลยอะ <laughs> 20
Faster, faster, faster!
อะไรนะ
อิน20อะอินไม่อย่างต่ำเลยอะ
อินเรา25เหมือนจะยังไม่มีคนฟาร์ม
Hit the ejector!
ลองดูเปล่าลองดูเปล่าลองดูเปล่าลองอีกรอบเปล่า ตรงเนี้ย
Let's go this way.
<laughs> นี่คนลงเหรอลงแล้ว
ลงแล้วเออลงแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวหาคนแป๊บ
I am Bloodhunter!
เจอคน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 
Target over there.
บินลงนี่ได้บินลง
เอ๊ะ
นี่บินลงข้างล่าง
There's a jump tower. Might be something good this way.
อ้าวไอ้เชี่ย
คนฝั่งนี้ก็มีคนฝั่งนี้
มันน่าจะเห็น
ก็มี
Enemy spotted.
มันน่าจะเห็นนะเราปีนขึ้นมา มาส่องแกอยู่นะมาส่องแกอยู่นะส่องแกอยู่
Marking our surroundings.
Just spotted someone out there.
Beginning ring countdown.
That's it. We are inside the ring. Good faith. Reloading. Down the hostile. Blessings upon us. I took an enemy's life.
Whoa,
เนี่ยมันค้างได้ไง
Reloading.
สติเทสแล้วก็ไม่เห็นจะค้างอะไรเนี่ย
Marking our surroundings.
อะไรวะเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันค้างอะไรวะ เช็คโค้ด Windows แม่งก็ไม่มี error ขึ้น
Recharging my shields.
Engaging. Reloading. Fire! Ooh, nailed that whole squad.
Last of that enemy squad has perished.
Check out mi amigo, the new kill leader.
อีกตี้อะ
อ่ะหมดแล้ว
อีกตี้นั้นไม่เข้าเหรอ
ตีนั้นไม่ ตีนั้นเข้ามาแล้วเนี่ย
เข้าเหรอ
มันคือไอ้ตีนี้แหละ
มันยิงกันเหรอ
เออมันยิงกัน
เอ๊ะ ดูดีจัง โอ้โหสุดอย่างเยอะเลยอะ
เดี๋ยวดิ
วะสี่สควอตอย่างวะ
Ready, set, go!
ตอนแรกมันจะขึ้นมาเว้ยแต่มันไม่ยอมขึ้นมามันก็โดยไอ้ตีที่อยู่ตรงเสาเสาเนี่ยเข้า
ลงเข้า
แต่มันมีไม่ครบตี้อ่ะมีหนึ่งกับสองอ่ะ
มันมีสองคนไง ที่
ใช่แล้วเราก็ลงไปยิง
นี้มีสามนะที่นี่มี สามนะ
Might be something good this way.
ใช่อันนั้นมีสามใช่แต่มันยิงกันอยู่มันล้มกันไงแล้วเราก็
อ๋อไปมันลมกัน
ไอ้สองไอ้ตี้ที่สามคนมาล้มไปเว้ยแล้วเหลือแค่ บังกะล้อเราก็ไปยิงมันตาย แล้วก็แม่งก็ยิงกันอีกสองคนเออนั่นแหละ แล้วมันก็เหลือคนเดียวที่แกวิ่งมายิงแต่นั้นก็จบแล้วก็หมดละ
โอเคมันห้าวมันขึ้นมาตายข้างบน <laughs> มันห้าว
แม่ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย
Must go faster!
Warning. Ring movement in progress.
We have the benefit.
อะไรวะเนี่ยสิงคโปร์ ขึ้นปิง80
Hostile over there.
Sí, por favor.
เป็นที่เน็ตเป็นที่เน็ต
สถานะเราคืออะไร แล้วคืออะไรอ่ะ
Attention. Delivering care package.
ลงมาที่เรานะ
มันต้องพาดหัวว่าเราเป็นอะไรกันนะฮะ
โอ้เชี่ย airdrop ลงตรงนี้ด้วย
ใช่วงอยู่ที่เรา ไม่ต้องห่วง ตรงนี้เจอ ตรงนี้เป็นการนองเลือดกันแน่ เราแค่ข้างหลังแค่นั้นแหละ
Round 3.
น่าจะครบแล้วปะ
Beginning ring
หนึ่ง
สาม
countdown.
สอง
We're already in the ring.
มีแค่สองใช่เหรอที่สู้กันอยู่ มีตี้นี่กับตี้นี่
Target spotted.
Must go faster.
Replicator.
Replicators on the way, amigos.
มีอะไรไหม
พี่คิปเปอร์ เปอร์ ชาร์จช้าลงมากเลยอะ
มีคนบินมาข้างหลัง จะอยู่ต่อตรงนี้ไหมล่ะ เข้าหลังแน่ๆเลย
จะไปอยู่ข้างหลังไหมจะไปดูข้างหลังไหมอะ
Let's explore this way.
มันเข้าหลังแน่ๆเพราะว่ามันบินไปแล้วตีนึง ตีนึงจะวิ่งมา เราจะรอดักตรงนี้ไหม
ตรงไหน
ตรงนี้หรือ
ตรงเนี้ยนะ
จะมุฟกลับไหม
ได้ได้
เดี๋ยวเราเป็นแซนด์วิชนะมุฟกลับกันเถอะปะ
มุกกลับก็ได้ปะ
ขึ้นเสา
Hit the ejector seat.
ไว้ ไม่ทัน
It's go time!
Scanning the area.
นี่อะไรนะ
Warning. Ring closing.
We are inside the ring. Good faith.
Delivering care package.
Care package on high.
เชี่ยวงบีบไปฝั่งกลับ วงกลับไปฝั่งนู้นปะเนี่ย ไอ้วงมาที่เราอยู่มั้ง แปลว่าครบแล้ว ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี ฝั่งนู้นมีสองตี้
Let's explore this way.
แล้วก็
มีคนไปเอา airdrop นะ
ตัวนี้มีตี้หนึ่ง
Checking out over there.
Round 4. Beginning ring countdown.
We have the benefit. We are inside the ring.
วงที่เราอยู่วงที่เราอยู่
Got an enemy out there.
อยู่บ้านนั้นอะ
I have located the next ring. Trust your maps.
ยิงได้ยิงเลย
มุมยากอยู่มุมยากมัน
นี่ตัวนี้นี่
Hostile spotted.
Don't slow down now. Only two other squads left.
นี่มันครับอยู่นี่ครับอยู่ครับอยู่
Enemy over there.
ลงมาเลยปะ
Engaging.
Calling upon nature's strength.
จำเหลือปะจำเหลือปะ
Marking our surroundings.
จำเหลือจำเหลือจำเหลือ
วางเลยวางเลย
This way, let's go.
Hit the ejector seat.
Reloading.
Down one. Reload.
Taking a moment to recharge my shields.
They're not getting back up from that.
ยึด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 
Let us go this way.
มันแค่นอนนะ
มีคนมีคนมีคนคน
Scanning the area.
They're shooting at me. Faster, faster, faster.
เวอยู่ข้างหลังเวข้างหลังเวข้างหลัง
ไปก็แตกไปก็แตกไปก็แตก
Reloading.
Reloading.
Took out a hostile. Not even. Multiple squads attack.
They're shooting at me? Charging on my shields.
Recharging my shields.
ไอ้เช่นที่ไคเบอร์
Warning. Ring closing.
We're already in the ring.
เบอร์ไม่จำเป็นอะตอนนี้ไม่ได้เลย ให้ตัวนั้นล่อยื้อไว้ล่อยื้อไว้ ดาวดาว
Reload.
Throw an arc star.
โอเคเดี๋ยวที่เดียวเดี๋ยวที่เดียว
Contact with target.
Ready, set, go!
สวย
You are the Apex Champions.
มาสองคนแต่ได้แชมป์เว้ย <laughs> ผมมาสองคน
เยอะอะไรวะเนี่ย
แปลกด้วยครับ
ครับ
ต้องบอกเลยเมื่อกี้ฟิวแม่งออกมาพลาดแล้วอยู่ห่างเพื่อนไปอะ ออกมาคาบคนเดียวอะ
แล้วไม่กลับเลยนะ
เออแล้วไม่กลับไงใช่แล้วแม่งก็
เย้
แล้วไม่ยอมกลับแล้วก็เพื่อนแล้วเวทแม่งก็จะวิ่งไปเอาศพเพื่อนเว้ย <chuckles> แม่งก็หนีเพื่อนอีก
เกิน เพื่ออะไรวะเนี่ย
แล้ว Pathfinder แม่งก็อยู่ข้างหลังแม่งเข้าแบบ
อะไรเรื่องมันคนละตี้เว้ย
มึงไม่คุยอะไรกันเลยเหรอวะไอ้
คนละตี้
เออแล้วแบบแม่งก็แบบอะไรวะ
เฮ้ย Pathfinder แม่งสไลด์แบบสไลด์โง่ๆอะเมื่อกี้สไลด์แบบเออให้ยิงสบายเลย
เออเมื่อกี้อยู่ข้างบนมันโดนเรายิงหัวแตกไปแล้วไงเกาะแตกไปแล้วอะเกาะทองเลย
ไม่มันคนละเอ้ยมันคนละที่ มันสไลด์
ใช่แล้วมันคนละตี
The All-Father will gift us today.
ลงเมื่อกี้ สไลด์ลง
Can't stop, won't stop.
มันคนละตี้กันด้วย Pathfinder กับเวทอะ
อ๋อเหรอ
เออมันคนละตี้ คือเมื่อกี้อะต่างตี้อะต่างแยกกันออกมาเว้ย เวทกับไอ้
เอออ่า
Introducing your
นั่นน่ะคนละ
ใช่ใช่ใช่
champion.
ตี้
ใช่
Have you prepared for your end? I have.
ปิงเป็นไง
อืมยังไม่ดูอืม
จริงเท่าไหร่อ่ะญี่ปุ่นแล้วนั้นเนี่ย
ปิง150
Follow my path to win.
โทรถามค่ายเน็ตเถอะ ปกติปูปิงไม่ถึง100ไม่ใช่เหรอมาญี่ปุ่น
อืมปกติไม่ถึงร้อยอ่ะ
ของเรา120อะวะเนี่ย
120อ่ะปกติ
เนี่ย124 125เนี่ย
160
ค่ายเน็ตเถอะ นี่ค่ายผ่านดาวเทียมนะเนี่ยเล่นหรือมือถือผ่านดาวเทียมนะมันยิ่งปิงน้อยกว่า ปิงสาย
มีสองตี้ลงฝั่งซ้าย
ฝั่งนี้
Let's go this way.
Got our first worm compadre.
สามตี้เลยเหรอ
ตกใจหมด
มีอะไรบ้างอะข้างล่างอะ
Round one.
เอ้า มันไม่ลงเหรอ
Scanning the area.
เอ้า ไม่อยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
ก่อฟ้าก่อฟ้า
Contact with target. Contact. Reloading.
โอ้อะไรวะเนี่ย
อ้ายปืนกว่าจะชาร์จยิง
Between you and me, maybe give it a rest. Try a real job. Just a thought.
นี่มา stream มันเล่นง่ายกว่าว่ะ เล่น stream ดีกว่า